ขึ้นมาแล้วมองนี้ว้า,ายแง่งไก่าปผู้ใดนรบันไปเอาเขอไปบานเอาเขาไปมาครับอันเดอรมาครับข,ขวางกันรอกไอ้แก้วนี่กระได้นล้วของผู้ใดหนึ่สีบังงาเตะหรอกไลค์เฮ้อไรกินละเชนน่ะสวัสดีครับคุณผู้กับผมลุงหนึ่งไรกระไรเชนนะครับในเรื่องว่าอยู่กับเกมฮัน <ś> ท <les> ์เทวดาครับผมมาแล้วรับพาดิซีอะไรแล้วพี่น้องไปจวดกันตโต๊ะภาษีมาละงางเลยกูบ้า <ś les> นประตูสีแดงมีหอดจดหมายผิดซองอารบมังโด้ไม่ยังนี่ จะนดาถึงคุณสมศรีบอแม่ละกูกูไปเปลี่ยนหลังนี่สมศรีหลังนี่กูเห็นอยู่จะเล่ายืนในบ้านมาขันนี่สมศรีจ้ะพี่น,นี่ยังนี่ให้ค้นสมชายโอ้หามื่อซื้อคืนบอกสมชายบอกมานีมชายบอกมาน,นีเลยสลับกันตกใจแทบเปิดก,กล้องมาทั้งนี้ไดดิวด <c oughs> เป็นขนมครับผมหวานเย็นหวานเย็น <c oughs> อันนี้ดาวพอผิดแน,นวมัน งวนปากกูเนด้อรถสีเหลืองออปดโอ้อ,โอ้าวเฮ้ยเออกมาพักกับข้าวดอกน้ำเอ๊ะโตอีกยังสีข,า,ขาวๆแม่กระตายบ่ดิว้าวกระตายจังใดรอบ่าดิเออเออไอ้จุกเลยไอ้จุกอย่ายดูมองนี่กันไว้ห้ามไม่อย่างโบงป้าโกหัวเถือกเถอะขอขอย่าเข้าร้านครับเฮ้ย ังอย่ามากูจื่ออายุตัวดีละเขาเตือนกันว่าอย่าให้เขาล่านมันปวดเอา้าผูใ้ใดบอกว่ายข้าวไว้แท้วหวังไปมองไปอีนี่ท่างไปพวกบึงนี่เปิดได้ไปเอ๊ะอ๋ทางนี้ที่เคยมาและมาผ่านพได้ตัวนี้หมห้โอ้ยหม่องเก่าอีกแล้วหฮะเอ๊ะกล้องเนี่ยเอ้าเอ้ายังนี่<ะ>ว่ายเนี่ไหน<ะ>เอ๊ะ มันกับบาเฮาลืบกองเด้ ind, กองนี่แหละเอา้าคนเขาเอา้ยคือเป็นนักนักอ๋อพี่ของบอกอ้อนึกว่ากองเป่าอ,อ,อา้าเขาไปเขาไปอืวันดีค่ะหัวเธอ,อวันดีครับไปเดี๋ยวเบิ่งไข่มาตกห่วงเด้อเอ้าคุณเข้ามาในร้านอาหารได้แล้วบ่ิสันต์ปะบ,บุ๋ยเอา้าไปทอดได้แหละนี่ยมาเ <c oughs> ตือนมาเตือนวัน <c oughs> <c oughs> ดีครับ Anne, ไปแล้ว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 เอ้ยจำได้เออพอมีพอมีพอมี่เอ๊ะเอ๊ะ แล้วแลวไมเห็นเอ๊ะอย่างว่าว่างานนี่คือเสียงคุ้นๆมีอย่างบอนี่ฟังเบิ่งเออจ้าวันนี้ขับยาเอ้าพวกแกง่ายทองเกลือกว่ะเนาะบักบักบักโอ้ยบักการี่มาดะใส่ดิเมนเมนูพิเศษมือดิมือดิต้มห่านนั่งเดะกูเลี้ยบันนี่ทจีเดะกูเลี้ยบันเจ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้งแต่ยังนี่เอ้าคือนซอดได้เอ้าไม่ยังรึวะเป็นห้องเก็บของตีอุ้ย นี่มันเครื่องทำความสะอาดเออ,อโอ๊ยเนีย่ยแหละกเนาะสำรวจด,ดูบัตรมีเบิ่งทั้งพี่เอา้าพ่ายังไงโอ้ยปวดหลังเด้เล่นผู้เดียวเอา้าว่าจังไดชเราเผชินปะกระตายด้วยกะตายเนีย่ยด๋อยงว่างประหานะโอ้ยเอาเป่าเพลงจังน่อยเด้อดอกฟังเดอ้อลูกสิเล่นให้ฟังเด้อมามามาเอออ๋อละสีน้ำละเด้อเอออัพอ่าออเด้อฟังเด้อนั่นละ ฮักสายตาเธอนาคนดีหลับลงมองนี้เอ๊ะพ่อกวนตีเล็กกระธิต่อไป <c oughs> โอ้ยที่ที่มีแต่เฮาสามคนสี่คนหัคนหกคนเอาละเดินสิปาดีมาเบิ้งบอสิปลาดุกดอกแค่เบิ้งดิมาเบิง้งความแม่นี่แต่กวนนี่ลูกเนี่ยเมื่อชีพระดับโปรเลยดิสีเอาละเด้อสามสองสุดยอดเลยครับลูกปั๊บมันจะให้อะเจ้เอาเอา โอ้ยพวกเด็กห่วงมันห่วงให้ยังเสียจังวะห่างพวกเราโอ้ยหน่อยมาหาเบิ่งนี่เก็บก่อนดอกโอ้ยวันจีโซ่เตรียมจังหน่อยนะเนไปไหมเออเอ้ยปวดหลังเลยโอ้ยเอามามาจีโซ่ให้เบิ้งมาแล้วดับแข้งตำนานี่นี่เบิ้งดีๆตะกวนกวนี่นักกีฬาเอล้านี่ปีกไปเนี่เบิ้งนี่เร่งเร่งแล้วยนต์มาเป็นจะให้อ,าาอุกายวะเนาะวิ่งพวกเด็กห่วงกัล้วเนี่ย โอ้ยมึงแปดเื่อเลรอเด้อบังกัดิเด้อเอา média, ไม่เอาไม่จะควงทางไปเด้อครับผมครับเอาเลยครับมาตั้งใจเบิังกันดิเอาไงเตรียมโตอันเด้อเด้อนับพอดล้านนะครับเด้อว่ายไกลพ้นจุดโอ้บ่อเขาโอ้ยเฮ้ยสายตาพอดีเราปวดเอวพอมั้ยอ็ย่างจีด้าลุงบอกเพราได้อาดอนะครับไปแล้วเด้อลุงโอ้ยเด้อเด้อนอนผู้สาวผู้สาวผู้สาวือ ฮธเสียงยิ่งอยังทั้งหลังเขาเฮ้เฮ้อผีหลอกปะนี่บ้าแมนบางครั้งคือเสียงเพียงเป็ดนี่แหละแนวใดล่ละบอกฮานก่อนฮานเป็ดเป็นห้องกับกล้าผมผมหลอกแมพเออน่าน้าโอ้ยเธอเบิ่งนี่เนี่ยอุ้ยห้องโอ้ห้องเป็นหมาและบ้านเป็นหมาเป็ดเออฮานกับเฮ้ยเก่งจังเลยเห่าเลยด้วยไหนลองก้มสิคะไหนก้มแบบนี้เสิค่ะอ๋อก้มครับก้มโเก่ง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 เลยโอ้โหแนวดายเนาะ ไม่เด็กระเพือปีกไม่ได้เลยไมเด็กระเพือบแบบพับๆพับๆนะค่ะกระพับปอครับกระกระภาบปอกระพับครับกระพับว้ายเก่งอีหลีบุ่ยคนรอเลยค่ะอู้เอาดอกไปไปเอ้าว้ายแล้วไหนกูเนี่ยนี่กูยังไม่ดูพลเรกกิจกูทำบัวอะไรกันกูได้หมดเลยโอ้ดอกไม่อะดอกไม้ดอกไม้ กูยังไม่ดูอะไรเลยกูมั่วกูก็ได้เลยสองสาวันนั้นเด้ออะไรเนี่ยอืักไม่ดักไม่อีทีมดักไม่พี่พี่อเนี่ยภารกิจต่อไปไปหาเรือของเล่นนะจ๊ะเรือของเล่นบอกเรือของเล่นไม่นช่อยู่ใส่แล้วเนาะร้านอาหารชิมีของเล่นอยู่บอกเอเจเอ็นอันเห็นอ่าเรือของเล่นบอกบะมี่มีแต่อันดัจานลูกค้าเข้าครับลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าครับนี้ยอุ้ยเจ๊ราอไปเห็นบอก เอ๊ะพูดอะไรห้องอยู่ทั้งน้ารอเนาะเนาะโอ้เจ๊แล้วก็เสียงอวดเอ๊มีแต่โตมีแต่โตไปเจอเฮ้ยว้าปัดที่โตโอ้อันเอ๊ะเอาโน้ตใดบ้างเนี่ยเอาเอาว่าได้กระเพือปีกเอาจังไก่เก้าอี้ปีนไดดบ้างว่าได้ว่าได้เอ๊ะยังไดดบ้างเนี่ยอันนี่ไอ้ทางยังนี่ครับหุ้ยเอาเอาเงี้ยวใด ทางขึ้นลวงโอ้ะไรกูเอ้ก็ออเติมหน้ามันออกจังเก็บออกมาปาดทั้วขูคือเก่งแทะลุบัดเอ้าเฮ้ยไม่ได้ไหนกะตายหน่อยกะตายได้เนี่ยจะว่าฮานเหรอฮานเนี่ยลบลบลบนี่ยุกนี่นี่มันเสียไป็นสายระดับการที่พี่มาแมนบอกเฮ้ยน่าเสียดายเจ็บใจคักแท้เจ็บใจเย็นี่เอ๊ะเสียงยุ่ยใส่นะที่เล้วนี่บอกเห็นไหคือมีตะแกรงเอ้า สร้างมาทั้งนี่ยุพี่เห็นหัวไวนี่แอบโพเตโต้ปั๊บดิถ้าพูนบอกเนี่ยล่อล่อแล้วมาล่อแล้วมาเน่ล่อเอ๊ยยิ้ใส่ต้าไต่ดีบอมับมับตั้งพี่เจตตั้งพี่จะไปเอาของเล่นแล้วไปหน่ะเด้อของเล่นเรือเรือเล็วกว่าจะฟังงาไปได้แล้วครับไปแล้วงาไปไปหน้าดอกไปไปหน้าบทั้งหน้าล่บดอกจุก เหยียบขอกูแล yeah! ้วยโอยไปบอให้ไปครับครับครับ oh, จ no. ุ๊บจุ๊บเขาเขาเออดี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 ลบลบลบนี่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 กลังเอากราดเฮ้ยยังเปิดได้ป่าเอาเปิดป่ะนี่ยยังเอ้ยอย่างเดี๋ยวดูกมจบจจ้ายย่ไปไหนปไหนโอ้จดจุไปไปไกลๆบปดหน่อยปดังไแต่บอกห้านกค่หันน้องหวยน้นี่มาไหมมาไหมนีีับนี้ไ เมนบบกินก่อนจะเข้าเอ้ยเอาเลยเด้อบานผู้ใดบ่ขวางน่ะกัดขาขาดนั่นเดียวเด้อเฮ้ยไป่ยังไฝ่เนี่ยยังเก่เจ้าบ่ะย่ายังห่าวเลยเมาเลยกูเก่งเลยบัวไปก่อนเน้ยเน่แต่ขอโทษขอโทษข้อข้อกับขอแท้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอโทษครับขอโทษครับโอ้ยคุณเหลือภารกิจขโมยแก้วไปทิ้งที่คลองน้ำนะครับ กูจะเกียดเสียงมือเบาเศร้าเดี๋ยวเขาศพขโมยแก้วไปอันแต่คองน้ำบอก <S <S อ๋อขโมยแก้วไอ้แก้วมีหลายอยู่เด้ข้างนอกอันนี้ก็มีแต่แก้วเป็นบ่หรือจานป่ะโอ้เป็นจานว่นเป็นแก้วโอ้โหโซเล่กันยังกันน้อทั้งสองสาวนะเนอะเดี๋ยวโอ้โอดีแต่แก้วเสร็จกูแล้เวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาแก้วก่อนเดี๋ยวขอ,องรานเดีบุนนันขออนุญ,ญาตไปเติมนะครับของนอกบ้านจะได้ลูกวนเดี๋ยวเพราะไงเราทาทั้งหน้ามัน นี่ห้องในาวายจุกจุกจุกจอุ้ยเฮ้ยมันไปใส่ะบิบันบกกะตายด้วยนะโอ้ยแจกบากกะตายแลจกไปฮานกับฮานอุ้ยด้ยเอ๊ะบมันรักแก้วไปในลาดแมับ่ีเอ้ยคือโชคของในลาดนี่แหละเฮ้ยถ้าลูกคนรักษาการบดีถึกไ่ออกเท่ๆไปนะถึกไรออกเท่ๆไปยจ้าเบตตระบีบมามามบีมามาล่อก็รบีก็งาแล้วก็เขาบีอ่อนรบียไปกู ออกป่ดิออกออกออกเอาเลยเอาดอกดอกได้นะครับเด้อเาไปใส่คู่น้าบ่ทั้งไหนล่ะมีหลมีหลายมองเด้น้านี่เอาน้ามองไหนทั้งนานี่บ่โอเคมองนี้ก็ได้โอ้ภารกิจอย่างของมันวะต้องน้าบ่ได้ครับนี่กล้องลบได้กล้องเตะเตะลงไปนั่นเรียบร้อยไหลไประบาดแก้วป่อยกุ๊กกิ้งแวนเรียบร้อยโอ้คุณผู้เก่งใช่รึว่ากูมือนีิเนาะโอ้ยของขืนนี่เด้อไหนบบอภารกิจพิเศษมาเล้วครับ ภารกิจพิเศษบอกอะไรล่ะอันเก่าท่านได้แล้วอยู่ดีโอ้ภารกิจพิเศษบอกว่าอีอย่างภารกิจพิเศษของคุณคือทาให้ถังนั้นหล่นม,มาครอบหัวผู้ชายที่อยู่หน้าร้านนะครับอ๋อถังบังหันนันบอกโอ้ติโอ้เดี๋ยวดับแล้วก็ภารกิจที่เราของคุณคือให้การจัดโต๊ะนะครับไม่ดีครับไม่ดีครับเข้าไปในบันกูแนผ้าแนบวะหมุหมนไปเลยได้บะเจ้านี้แหละเผาไปเลยเผาไปเลย ไอ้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 อ้รอดแม่ไ,ไออมปบอกมา,มาบอกแม่พอใดบอกเพี้ยนเก่าก็ได้สิเพี้ยนเก่านี่นี่เรียบร้อยเขาเลยกูนี่ปับ๊บมาเร็วเฮ้ยว่าสิว่ายกเลยได้ร่างกระได้เอ้าเหลืออีกเหรอบอกไม่คือเก่าเลยเอ๋บ๊วยหัวเลยว่าเคยไม่โตยังอยู่ในนี่ <laughs> อุ้มไปเออเมีลำนักๆแต่ละเออลำนักคือเก่าเลยไปเลยนะครับ เข้าห้องครับเอ้าว่นจะนี่ห้องว่นได้ออกมาว่นได้จะจะบลูเบอร์รีงานชอคว่นได้ว่าก็ตัวครับปิดเอาของไปก่อนพอเห็นพอเห็นบือบือบือเด้นแล้วนะครับโอ๊ยข็ตทวก็ตัวเจ๊เจ๊ก็ตัวตัวข็ตทวก็ตัวไปแล้วเห็นป้ายบ้างันแล้วตกใจอู้รอบนี้เป็นภาพขาวดำยั่งดีเลยป้าตั้งอยู่หน้าร้านแดนพานแ้วกูประเด็นละไปเลยเด้อเอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊ครับไม่ยั้งเจ๊เจ๊ อ่ะครับถิดนะครับว่าอยากเฮ็ดดอกแต่ว่าเล่าซังมากเลยครับเจ้าที่เปเชิดโตะโอเคเอาเขาไปไปเตี่ยวไปได้หรอกนะเออเออเออครับเถอดครัอเถิโอ้โหอุ้ยหมุนหมุนทุกท่า๊บักฟิตเอ้าคือว่ายกไปแล้วเอ้าเทื่ยที่สามเราบอกเอ้ายกไม่ยกไม่โอ้ยได้เล้วกูเนาะไปแหละไปแหละกูไปแล้วนี่ลอยเขาล่าอีกแล้วครับผมโอ้เตรียมซับบอลไปละ เปิดประตูเอเอแอลแอลแทกโอ้ตั้งไว้น,นี่เด้ออืมเฮ้ยเรียบร้อยสเสโซซีแล,ล้วไปล่าหยุดขนไปอีกก้อนขนไปอีกก้อนบอลแล้วบอลเศร้าดอกของของ,ของกระไดซึ่งมัหหน <c oughs> หลายไต่ไยเนาะหลายหลายบอทหลายบอทนี่แลนออกมาเอ๊ะม่นโตอันนี้บอกว่มามีผ่าเดี๋ยวอันนี้เอาไปก,ก่อนไี่มีเปิดได้เด้หนยเปิดข้างนอกบะบบว้เนาะเอ๊อพอะพ่อบว่าซีแม่บองนี่แหละ เป็นหลักแล้วออกมาก่อนมีดหามีดมาหน่หามีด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 อยู่ข้งล่างเห็นอยู่ที่บังหันมีดบอกแอนเดอมีดเดี๋ยวน้อมีดเดี๋ยวน้อโอ้ได้มีดอยู่ข้างใต้ว้ายว้ายอีกแล้วหมุบนี่พอเห็นดอกงาเอาเขาก็ได้ดอกหมุบแล้วก็เก็บว้าวจ้ได้าจ้ไจ้าแม่แม่หมุบแล้วก็เก็บมาเอาอันนี้ยังนี่สั่มหรือมีดจักเด้อไปเลยนะครับไปเลยนะครับไปเลยนะเจ็บไปเลยนะงา น <im sharing> <im> ้ำ <im> ม <halt> <im> ัดไปเล้ลูกกูเรียน400เมตรชายนี่แม่บอกปะสมเดี๋ยวเด้อหิบไปเดี๋ยวบอกออโอไหนบอกมันนะมี่มีมีอยู่มปอยู่มีอยู่เด้อยดเอาสาเมื่อตกโตเี่ไหนเนาะตกโตก็ไได้เนาะเดี๋ยจัดไปจัดไปจัดไปมี่งูก็ไปปั๊บเจ๋อ้ยเดี๋ยมีคนมาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเ เล่าสีเอาดี๊ยเอาขึ้นมาดี๊ยอ๋อนี่เดี๊ยวเดี๊ยวเดีดีไปมองนี้ไปมองนี้เอ้ยมีจานพร้อมอยู่นี่นี่โอ้เรียบร้อยนี่เดบวะนี่นี่นี่ดะจานเป็นไงบุตรนี่เรียบร้อยจะอุ้ยความไหนนะหามีดกันมีดเอามาแทงข้อเจี๊ยเล่าใส่บ่อเดบวได้ฮิ ได้ป่ะอันเดอร์มีดเอมีดลานโตอยู่ใส่ก็สำรวจเนี่ยว้ายดีพ่อคุณเดีวโอ้ในเดนเห็นแล้วมีดเห็นมีดแล้วโอ้แอ๋ยเพื่อนพูดในไหนบ้างน่ะมีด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 สั้นว่างตั้งเช่นน่ะเอ๋บางหันมันอยู่พี่น้าปากกระต่ายหน่อยกระต่ายกี่เลี้ยวเดี่ยวได้ปะยังเห็นด้วยตาเนาะชมนี่ไปได้แล้วกูวบอเอาบอกนี่บ่บ่เอานี่บอกบอกสอบบ่บ่ได้สิเอาจาน กูค่ขจเอออันเดอรมีดน right? ี่แหละนี่ปากคอเดจ๊รอ่งเด้อโมโหเบ้าเลยเด้อสู้เด้เด้อบัดนะฮะฮะใหญ่สู้เด้อปากคอโซ่เด้อบัดไม่ได้เสื้อไก่ให้ลิงดูกูจะเสื้อข้นให้ข้นเบิงบดิแมขาทิ้มส้มเออหยอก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 หออกหกหยอยอกกหยอกอกหยอกหยอยอกหอกหยกหกหยอยอกกหยอกอกหยยอกหย เดินวนวดไปหาพ่อเทาแท้ๆ่นะอืมไม่หยังผู้ใดจมพ่อเทายัางออันอันไม่หยังก็ค่า,าเสียบ้างยังไม่หยังก็ค่า,าเบิ้งนะคะเสียคุณคุณ้ณนั่น,น,นโอ้อยากเห็นกูเปน็นะกูเดินผ่านเลยไปเลยเด็กกูงาโปโหเหลืออยสองอย่างพริกไทยแลกกระเทียนไม่ได้ไม่ได้ไดครับผู้เชา่ามับห้องห้องเอตแล้วก็ไปงา มันก็ยู้แถวนีเท่าไหร่ไอย้ายยู้มองนีแน้วไปมองอื่นก่อนเจ๊ไปเร็วๆไปก็ไปกลับไปไปกลับไปเฮ้ยว้าง่ายเลยเนาะว่าง่ายไปนี่ดิเนี่ยพริกไทยเลยน่ามับเรียบร้อยได้แล้วกูฮับฮาน่าเรียบร้อยอีกอันนึงที่ใส่เนาะไปหาบองค์กรเด้อจะเข้าเอมันคืออีหยังวะมันคือแกี่ยวหนามบอเความหมายแล้วคือแกี่ยวหนามบอเมียนบ่ พวกเขาใจมันเมียนแกลหน้าเป็นแนวใดมันบอกว่าคือจังเทียนบอลสั่นปะเอเมนบอลปะเบิ่งก่อนเป็นแก้วว่าโคสุกเอาแก้วมาแล้วดิดิง่ายเออเออยังติดเออเออเออนั่นเอ้าแตกเออโบแม่แล้วล่ะกูว่าพวกซุกโอ้ยแก้วแตกเสียฮามึงเอ้ยเนวด้วยวะอ๋อมาอีกแล้วผู้บ่าวตัวสีขาว ว่าจังใดเนาะเฮ้าบางังในห้อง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 ก็เสียจใจครับเสียใจเถียใจก้มหัวเนี่ยว้าเสียใจเสียใจเสียใจกระเพื่อปีกเนี่ยกระเพื่อปีกบ๋อว้ายกระเพื่อปีกแหมอ๋อครับเดี๋ยวขอลองเพี่งก่อนเลยป๋อสาวว่ารินมือนี้ต้องกินน้ำเมาเอากระเพือ่อกกระเพื่อกกระเพื่อกกระเพื่อกเออเสียเลยเสเลย เอาดอกไม้บ่เอาบ่อยากได้นี่นี้นี้นี้ไ่อยากได้นี่บ่เอานี่บ่เอางะมีหย่างนี้เกลมีนิดโอ้เทียนจยูีทพอแล้วว้าโอ้ยห่าเอออยู่มองนี่อันเดอร์เทียนไข่ป่ะั่นป่ะอือบอกเลยไข่ไข่คดีไม่ได้ต้องมีเทียนเพราะเทียนไข่ไข่ไม่ไข่แต่เทียนไข่นะครับนะกูว่าแล้วมุกนี่มาแต่ใส่เนาะไปเลยครับวาย่องสว่างดำทางอ่าได้เวลาปิกนิกบ่ตั้งเทียนบ่บ้านโอ้ เนี่ยอะไดเนาะกูหานนั่นอะไเนานะนี่มาตั้งปิก๊กทีกวาเอภารกิจเรียบร้อยเซ็ตโต๊ะโอ้เบาเมาเซ็ตโต๊ะแบบว่าครอบสะอาดนะครับผมมา,มาถือว่าตั้งโต๊ะนั่นแหละภารกิจสุดท้ายภารกิจพิเศษคุณต้องดรอปถังใส่ขวบผู้ชายที่อยู่หน้าร้านนะครับโอ้ถังทงัทง้งเทิงนี่บอกล้วสะดรอปจังใดก็ต้องรอเราขอแมาตัวรอเนี่ยไรเอหรือว่าอี นานยิบได้พ่อเดี๋ยวแหละสิล่อเล่าเดี๋ยวเนี่มองนี่เด้๋ยล่อเล่ามาเก็บนี่นี่ล่อเล่ามาเก็บนี่นี่ทีมไอ้หลายเดี๋ยวเล่าสิเ่อขอไม่ใจไหนระบาดแต่นี่เดี๋ยวทีมไม้ก่อนอ๋อหยิบยิบออกไปหยิบออกไปหยิบไปเอ้ยหยิบออกไปไอเล่าเห็นบั๊บมาล่อนี้เรียบร้อยอันเดือบักเปบักเปมหน่วยใหญ่มากเลยนะครับแม่เท่าไรเท่าไรแมาแม่เอาดีไปเอาดีไป เออยังไรพอจากร้านว้าอย่ออจากร้านโอ้ชิบหายแล้วกูเออไปเก็บบางเบี้ยไปเก็บบางเบี้ยเออไปเก็บไปเนี่ยงะไปเก็บไปเนี่ยเอามาเก็บอยู่พี่โอ้ยเสียทะกร้าสะอาดเงาวับเอาเอามาเก็บอยู่นี่เฉยเลยมาเก็บทางในเราโอ้ยเนาะมาเก็บโอ้โหพี่หมดเก็บบางอีตายตายกูตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้สีแต่บรรลือของเราไปฉิดมาเดี๋ยวอโล่มาเดยวปฏิเสธสีจะล่อเราเข้าไปทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาม่เน่อหนีบของเจ้าบ่ฮะฮะเแมนบอสนของเจ้า่เห็นบ่มาบดิมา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 เดี๋ยวเดมาเทีงพี่กันมามามาโอ้ยเป็นหอวา่หนาล่านกูดู่ามีแต่ทางในอยเดล่อแล้วกัหล่อแล้วกัไปไงไปไงไปไงมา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 เร็วไาเร็ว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 เเเเวเรๆๆๆ เพอเออหมดแล้วอทีร้าลาแล้วเจื่อวาจะ้าแล้วยายาพยายามขอขอเขาลาแด้อวันะแล้วเจเจอผมเด้เจบินกูบินแล้วบินแล้วกูเข้าไต่ก่อนเมมบมัฟโอ้ยเฮ้ยมันเสียไปใสบกระต่ายน่อยกระต่ายแนวใดกับเออเราไปเก็บที่ไหเออไปเก็บเราไปเก็บเราเฮ้ยิดวเด็ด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  ไปเก็บบักเขียบ,บ,บักเบมก่อนไปเก็บ,บบักเบมก่อนเร็วแก้วเสียวะโอ้ยแก้วเสียไปใส่วะเอ๊แก้วเห้อยูยมองนี่นะเธอจอ๋าเห็นบ่พริกไทยก็เสียแหมเห็นบ่ห่วยไม่ได้วะ่ะเพิ่งแก็บ,บักบ,บักเบ,บ,บมเจ้าแหมนี่แหมเดี๋ยวเราเดกลับไปขาบตอนแล้วหรมามา,มาสิหล่อ,อเราไปบัดเดี๋ยวมาแหมมาแหมไปแล้วหร <iums> อเฮ้ยไม่ยังเอ้ยพอ่อมึงแล้วมาได้ได้เ มาขับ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 มาเร็วขับมาขับมานี่มาแล้วนี่เอ้ยเด็กเก็บอ่ะเก็บอ่ะเก็บเลยเอามันมีมันนี่ขับมาพี่ยูพี่เออขับมาเออเก็บอ่ะเก็บอ่ะโอ้ขนมาเบิร์นลันเฮ้ยมึนอยังว่าเสียของอยู่พี่เก็บโอ้ยเก็บก่อนเอาแล้วช็อตเด่กเก็บแล้วไปละกูยึดไปกัดแม่แต่แทะพอดีละเรียบร้อยเดี๋ยวกายจังหวะดีๆก่อนเก็บของเก็บอีกหน่อยนึง มัฟเรียบร้อยโอ้ยไม่หยังไปปิดไฟปิดไฟโอ้ยผู้ใดปิดไฟเรียบว้อเอาออกโอ้ยอับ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 ประจัญญาเออเอาโอ้ยดาบเปลี่ยนเรียบร้อยโอ้ยดาบเปิดแบบเบร์เปิร์โอ้เบิดทางเลยเบิ่งเสียทิมเลยโอ้ยออกไปทิมโอ้ยเอาไปใส่ไะเอาเอาไปใส่โอ้ยเอามาทิมซะแล้วเปิดก่อนมับเออทิมซะโอ้ยกินบ่ได้แล้วเอ้ามีดอยู่พี่ตัวนี้ไหมไม่ไม่ได้อะมาไม่พี่ เก็บขอล่าดดอกเอออืมเรียบร้อยทั้งไปพ่อแล้วทั้งขยะว่างันแล้วอ้าวแล้วกูไปได้ด้วยบาดีเด็ดได้ไปคือไปไปได้ด้วยบาดเดยวได,ด,วดว้ไปได้ดครับเด้อครับพันล่าที่ไปเปิดได้พ่อบางนี้เปิดไปก่อนมาถ่ายกลับมางะ เอ้ยครับเดี๋ยวไงพันนี่ขอตัวลาไปก่อนเลยกันนะเดี๋ยวไว้ต่อกันพาดหน้านะฮะหาใครอยากมีเกมนี้เร็วๆออกมาเร็วๆไงคอมเมนต์แล้วกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมผม,ผมมักอ่านคอมเมนต์อีกเลยครับเดี๋ยวสิเป็นไรต่อไปเด้อโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าดืมกินไก่ทอดอย่าดืมทอดไก่กินสวีดัสมับมาบมับมับมัับผม <laughs>